คลิปนี้ผมจะมารีวิวกระเป๋าใส่เครื่องมือช่างแบบมีล้อของ Dewalt นะครับ มีช่องต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องเล็กหรือช่องใหญ่เนี่ยทั้งหมดเนี่ยรวมกันประมาณ ยี่สิบเจ็ด ช่องครับ สามารถที่จะใส่เครื่องมือช่างนะครับไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กขนาดกลางรวมถึงขนาดใหญ่ก็ได้นะครับ และเป็นอุปกรณ์ต่างๆที่เราจำเป็นต้องใช้ในงานช่างของเราเนี่ยใส่ในกระเป๋าเพียงใบเดียวได้เลย เหมาะสำหรับใครที่ทำงานนอกสถานที่บ่อยๆนะครับ ต้องการที่จะใส่เครื่องมือช่างรวมถึงอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยในกระเป๋าเพียงใบเดียว สามารถที่จะนำขึ้นรถของเรานะครับไปใช้นอกสถานที่หรือว่าจะใช้เดินทางนะครับ ไปใช้งานต่างจังหวัดอะไรแบบนี้ก็ได้นะ เพราะว่ากระเป๋าใบนี้เนี่ยมันจะให้ฟีลคล้ายๆ แบบเป็นกระเป๋าเดินทางนะครับ ไม่เหมือนเป็นกล่องเครื่องมือช่างเลยนะครับ โดยชื่อรุ่นของกระเป๋าใบนี้นะครับ Dwst หกศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ด หนึ่ง ครับ ขนาดของเขาจะอยู่ที่ความยาว สี่สิบเก้า เซน กว้าง สามสิบเอ็ด เซน และความสูงอยู่ที่ สี่สิบหกจุดห้า เซน หรือว่าประมาณ สิบแปด นิ้วนะครับ กระเป๋าใส่เครื่องมือช่างในซีรีส์นี้นะครับ เขาจะมีด้วยกันทั้งหมดเนี่ยอยู่ประมาณ เจ็ด แบบนะครับ ให้เราสามารถเลือกใช้งานให้เหมาะสมได้ตามการใช้งานของเราครับ เรามาดูคุณสมบัติของตัวกระเป๋ามีล้อตัวนี้กันนะครับ รับน้ำหนักได้ถึง ยี่สิบห้า กิโลกรัมนะครับ ล้อมีความทนทาน มีมือจับที่สามารถยืดออกมาและเวลาเราเคลื่อนย้ายได้นะครับ ชนิดของผ้าที่เอามาถักทำกระเป๋านะครับก็จะเป็นชนิด หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ดี นะครับ แล้วก็เคลือบด้วยโพลีเอสเตอร์นะครับ ตัวนี้ก็จะทำให้กระเป๋าเนี่ยคงรูปร่างได้ดีนะครับ แล้วก็ช่วยป้องกันพวกสิ่งสกปรกต่างๆเนี่ยได้ดีด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของชื่อรุ่นของกระเป๋าทั้ง เจ็ด แบบที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นนะครับ เดี๋ยวลองมาดูรีวิวเบื้องต้นนะครับสำหรับกระเป๋าใส่เครื่องมือช่างแบบมีล้อที่ผมเอามารีวิวกันนะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นนะผมจะรีวิวบริเวณรอบนอกของกระเป๋าให้ดูกันก่อนนะครับ โดยสิ่งที่สังเกตเห็นอย่างแรกเลยนะครับ บริเวณด้านข้างด้านหน้านะครับ แล้วข้างฝั่งนี้เนี่ยนะครับ ไม่รวมด้านหลังนะครับ ในส่วนของจากด้านนะครับ ตรงนี้นะครับ จนถึงประมาณตรงนี้นะครับ จะเป็นวัสดุคล้ายๆกับหนังหรือว่า พี วี ซี นะตรงนี้นะ ซึ่งตรงเนี้ยคุณสมบัติเขาก็จะช่วยป้องกันพวกน้ำหรือว่าละอองน้ำต่างๆเนี่ยไม่ให้เข้าไปด้านในได้นั่นเองนะครับ โดยในส่วนของด้านหน้าเนี่ยก็จะมีกระเป๋านี่ครับตรงนี้มาให้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกระเป๋าที่ผมคิดว่าป้องกันน้ำได้แบบได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นละอองน้ำหรือน้ำฝนตกมาแบบปล่อยๆไม่หนักมากอย่างนี้นะ ผมว่ามันไม่สามารถเข้าไปได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็น่าจะเหมาะสำหรับในการเก็บพวกอุปกรณ์ที่เราไม่ต้องการให้โดนน้ำหรือว่าเปียกน้ำนะครับ ส่วนอีกอันนึงนะครับ ตรงนี้ก็มีกระเป๋าด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ถัดจากกระเป๋าด้านหน้าตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีช่องนะครับอยู่ด้านในถึงจำนวน หก ช่องนะครับ สามารถใส่พวกอุปกรณ์เครื่องมือช่างไม่ว่าจะเป็นคีมหรือว่าพวกไขควงต่างๆ ที่เราใช้ในงานของเราได้นะครับ แล้วก็ข้อดีนะครับของเขาตรงนี้นี่ครับทุกทุกซิปของเขานะครับที่มือจับเนี่ยเขาจะมีในส่วนของตัวเชือกนะครับที่ใส่มาให้นะ ตรงนี้ก็จะง่ายเวลาเราใช้งานนะครับ ใครใส่ถุงมือใช้งานหรือว่าใครนิ้วใหญ่ๆนะครับ หรือว่ามือใหญ่ๆเนี่ยก็จะสามารถใช้งานซิปเนี่ยได้ง่ายด้วยนะครับ ตรงนี้ซิปของเขาเนี่ยจะมีให้ทุกอันเลยนะครับ จะมีเชือกให้นะ แม้แต่ตัวนี้ก็จะมีเชือกให้นะครับ ข้างๆกันนี่ก็จะมีช่องนะครับสำหรับในการใส่อุปกรณ์ให้ด้วยนะครับจำนวนสามช่องนะครับ ก็จะเป็นช่องใหญ่ตรงนี้อันหนึ่งแล้วก็ช่องด้านหน้า ตรงนี้อีกสองอันนะครับ บริเวณด้านบนตรงนี้นะครับเขาก็จะมีห่วงนะครับ ตรงนี้สามารถใช้ในการคล้องพวกกุญแจอะไรต่างๆนะครับ ของเราได้ ส่วนบริเวณด้านข้างนะครับเขาจะมีช่องนะครับให้ใส่เนี่ยถึงสามช่องนะครับ จะเหมือนกันเลยทั้งสองฝั่งนะครับ นี่ครับสองฝั่งเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยจะเป็นวัสดุคล้ายๆกับหนังหรือว่าเป็น พี วี ซี เคลือบอยู่นะครับ ป้องกันพวกน้ำ ละอองน้ำต่างๆเนี่ยกระเด็นมาโดนได้นะครับ ทีนี้มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะมีล้อนะครับ น่าจะล้อประมาณขนาดห้านิ้วได้นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นโซนของตัวมือจับนะครับ ที่สามารถที่จะปรับ ขึ้นลงได้นะครับ เวลาเราต้องการเคลื่อนย้ายนะครับ ตรงนี้ก็จะมีช่องสำหรับใส่พวกป้ายชื่อนะครับมาให้ อันนี้ก็เป็นในส่วนของโซนด้านนอกนะครับ มาดูในส่วนของโซนด้านในกระเป๋ากันบ้างนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีซิปมาให้นะครับ มีเชือกเหมือนเดิมนะครับ สามารถที่จะรูดเปิดนะ เวลาเปิดนะครับ ตัว กระเป๋าเนี่ยจะเปิดออกมานะครับ กางออกมาแบบนี้เลยนะ จะเพิ่มความสูงขึ้นมานะครับทำให้เราสามารถมองเห็น ส่วนต่างๆด้านในกระเป๋าได้ชัดเจนนะครับ หลักๆเลยนะครับที่สังเกตก็คือจะมีช่องใหญ่ตรงนี้นะครับหนึ่งช่อง ด้านข้างก็จะมีเป็นช่องสองฝั่งนะส่วนตรงนี้ก็จะมีช่องสำหรับในการเอาไว้ใส่อุปกรณ์ต่างๆได้นะครับ เขาก็จะมีเป็นช่องเล็กช่องใหญ่เนี่ย แบ่งออกไปนะครับ ก็จะ มีช่องใหญ่สองช่องนะครับ ช่องเล็กแบบนี้สี่ช่องนะครับ แล้วก็มีเล็กสุดเลยตรงนี้นะครับ แคบๆเนี่ยหนึ่งอัน เวลาปิดก็ จะต้องนะครับกดลงแบบนี้นะครับ แล้วก็รูดซิป เท่านี้เองนะครับ สามารถที่จะจับยกอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือถ้าต้องการเคลื่อนย้ายนะครับ ก็ดึงที่จับนะครับ แล้วสามารถเคลื่อนย้ายได้เลย ต้องบอกว่าล้อเนี่ยลื่นมากเลยนะครับ ตัวนี้
ในส่วนของเรื่องราคาของกระเป๋าใบนี้ครับจะอยู่ประมาณสัก สี่พัน กว่าบาทนะครับหรือว่าอาจจะน้อยกว่านั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับช่วงโปรโมชั่นนะครับหรือช่วงเวลาต่างๆนะครับที่ทางร้านเนี่ยอาจจะมีการลดราคาอะไรพวกนี้ลองเข้าไปดูได้ในข้อมูลนะครับเดี๋ยวผมจะแนบไว้ให้นะครับใน description หรือว่าในคอมเมนต์นะครับ ส่วนในการใช้งานเนี่ยต้องบอกว่ากระเป๋าใบนี้คือสามารถใช้งานใส่เครื่องมือช่างของเรานะครับไปใช้งานนอกสถานที่ต่างๆได้อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าหน้างานของเราเนี่ยเป็นหน้างานแบบไหนนะครับแต่ละส่วนของกระเป๋าเนี่ยเราก็สามารถเลือกใส่อุปกรณ์ต่างๆตามที่เราใช้งานจริงหน้างานของเราได้เลยนะครับ ข้อดีของกระเป๋าใบนี้อันดับแรกเลยที่ผมชอบก็คือตัวรูปแบบของกระเป๋าเขาเนี่ยจะเหมือนเป็นกระเป๋าเดินทางมากกว่าจะมองว่าเป็นกระเป๋าเครื่องมือช่างนะครับก็จะเหมาะมากๆสำหรับใครที่ต้องไปทำงานต่างจังหวัดนะครับหรือว่าต้องมีการเดินทางบ่อยๆนะครับเราต้องการที่จะเอาเครื่องมือเนี่ยใส่กระเป๋าสักใบหนึ่งนะครับที่ให้มองว่าเป็นเหมือนกระเป๋าเดินทางเนี่ยผมว่ากระเป๋าลักษณะแบบนี้จะเหมาะมากๆเลยนะครับ แถมตัวกระเป๋าเองเนี่ยเขาก็มีการแบ่งช่องต่างๆเนี่ยมาได้เป็นสัดส่วนที่ดีนะทำให้เราสามารถที่จะแบ่งแยกเครื่องมือช่างนะครับที่เราต้องการใช้งานเนี่ย ในช่องเก็บต่างๆได้อย่างเป็นสัดส่วนได้ง่ายนะครับอีกหนึ่งอย่างครับในเรื่องของวัสดุเนี่ยก็ ทำมาได้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นโซนที่ป้องกันน้ำได้นะครับแล้วก็ในส่วนที่ใช้ทำกระเป๋าเองเนี่ยก็ทำให้กระเป๋าของเราเนี่ย ดูคงรูปนะครับได้ดีนะครับไม่ย้วยในการใช้งานด้วย ในส่วนของการเคลื่อนย้ายกระเป๋าเองเราก็ทำได้สะดวกนะครับเราสามารถที่จะดึงมือจับออกมาแล้วก็ลากกระเป๋าเนี่ยไปได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นดินนะครับพื้นขรุขระนะครับหรือเป็นพื้นปูนต่างๆเนี่ยตัวนี้ก็สามารถที่จะเคลื่อนย้ายได้รวมถึงที่เป็นบันไดนะครับเราก็สามารถที่จะ ลากขึ้นไปนะครับใช้งาน ได้ตามปกติเลยครับ ก็อย่างที่บอกไปเลยครับสำหรับใครที่ต้องเดินทางบ่อยๆนะครับต้องขนเครื่องมือไปใช้งานนอกสถานที่ต่างจังหวัดเนี่ยกระเป๋าใบนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยนะครับดังนั้นเนี่ยท่านใดสนใจก็ลองเข้าไปดูในข้อมูลใน description ที่ผมจะแนบไว้ให้ได้นะครับผม ลองดูเป็นข้อมูลใช้งานได้เผื่อ ท่านใดนะครับกำลังมองหากระเป๋าสักใบนะครับที่จะใส่เครื่องมือช่างได้แล้วก็นำไปใช้ ในงานของเราได้นะครับใบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดี